สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับแบบ All Star นะครับ วันนี้ได้อัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นอัปเดตมันมีกี่ตัว ที่ผมเจอนะครับ มันมีโซโลนแล้วก็โซโลแล้วก็ตัว อะไรไม่รู้นะครับเมอร์ลินแล้วก็ตัวโจเซฟโจสตาร์แล้วก็ ซิลวาโซดิก แล้วก็เนเทโล ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ผมขอดูสักครู่นะครับ ซิลวาโซดิก ซิลวา เดี๋ยวสักครู่นะครับซิลวาโซดิก น่าจะเรื่องอะไรอ่ะ Hunter x Hunter นะครับ เป็นผู้ชายผมทองทอง ตัวใส่เสื้อม่วงๆนะครับ หน้าคล้ายในเรื่องโจโจเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นเนเทโลเนเทโลเนเทโลไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะผมขอค้นครับ เป็นผู้ชายแก่ๆนะครับ เป็นผู้ชายแก่ๆใส่ชุดสีขาวเหมือนเป็นชุดกีฬานะครับ ไม่แน่ใจว่าผมค้นหาถูกหรือเปล่านะ ต่อไปเมอร์ลินครับ ตอนนี้กำลังสุ่มอยู่นะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ5 ดาว นี่น่าจะเป็นโจนาธานโจสตาร์นะ เพราะผมไม่ค่อยได้ดูเรื่องโจโจนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้แล้วนะครับ แฮนซัมโจ เดี๋ยวไปดู skill มันเลยนะครับ แล้วเขาก็ buff ฟิเซอร์ด้วยนะครับฟิเซอร์6 ดาวนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปลองนะครับว่าเขา buff ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ลงเป็นด่าน เอาด่านนี้ดีกว่าเอ้ยผมว่าเอาด่านนารุโตะดีกว่า เพราะว่าผมจะ ไอ้นี่ด้วยเก็บตัวด้วยนะครับ ไม่รู้เก็บไปทำไม แต่ว่า ผมอยากลองด่านใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเล่นแต่ด่านทรายนะครับ ตอนนารุโตะนี่ไม่ได้เข้าไปรีวิวให้เลยนะครับ อันนี้มา เดี๋ยวผมจะวาง ให้ดูก่อนนะครับว่า มันใช้เงินวางพอหรือเปล่านะครับ ใครที่รอโจนาธาน5 ดาวมาก็ มาแล้วนะครับ แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับ ได้150เพชรกับ300ทองแล้วก็ได้ EXP 3 ดาวนะครับ เอ้ย5 ดาวนะ น่าจะ5 ดาว เดี๋ยวผมจะ ตอนได้ EXP 5 ดาวนะครับ กับอีกคนหนึ่งก็ได้150เพชรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ รวมเป็น300เพชรนะครับ ผมจะวาง โจนาธานก่อนนะครับ พอมาถึงมันเป็น AOE เลยนะครับ วางให้ที่สุดเลยนะครับ damage เริ่มต้น120นะครับ ระยะ35แล้วก็โจมตี4วินะครับ ใช้เงิน up 500นะครับ buff ฟิเซอร์มาใหม่เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามัน buff ยังไงนะครับเป็นฟิเซอร์ ผมดูก่อนนะครับผมเปิดโอเค ฟิเซอร์ผมว่าเขา buff ให้กากลงหรือ buff ให้กากขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีด่านใหม่มาด้วยนะครับ เป็นด่านใหม่ แล้วก็เป็นที่ขี่ใหม่นะครับ ตอนนี้ผม จะรออัพนะครับ ใช้เงินทั้งหมด500บวก120 damage บวก2ระยะนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับ เป็นอันนี้5ดาวนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมี6ดาวหรือเปล่า ตอนนี้เขาจะเริ่มบอกตัว summon แล้วนะครับว่าตอนนี้ตัว summon อะไรมานะครับ ไอตัวเรียกไอตัวสุ่มทองนะครับ ตอนนี้ อัพไปแล้วขั้นที่1นะครับ ใช้เงิน240เอ้ยตอนนี้ damage 240นะครับ ใช้เงินอัปเกรด500บวก150 damage แล้วก็บวกอีก2ระยะนะครับ ยิงลำแสงอะไรออกไปสักอย่างครับ ใครที่รอไอตัวนี้มาก็ ตอนนี้มาให้สุ่มแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ มันมาให้สุ่มตอน9 โมงนะครับตัวนี้ แล้วก็ส่วน ตรงโค้ดนี่ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีตัวอะไรมาแล้วก็มีโซโล5ดาวในภาควาโนะมานะครับ ใครที่รออยู่ก็ ตอนนี้กว่าโซโลจะมาตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆมันยังไม่มานะครับแล้วตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู skill มันครับว่า skill มันเป็นยังไงนะครับตัวโซโลนะ ผมจะขั้น2ไปเลยนะครับ ตอนนี้ damage 390แล้วนะครับระยะ39นะครับ อัพขั้นที่3ครับ ตอนนี้ได้เงินมาแล้วนะครับ ผมจะอัพขั้นที่3ไปเลยนะครับ ขั้นที่3บวก1วิบวก400 damage แล้วก็บวก ไอ้ท่าใหม่ครับเป็นช็อตบลิทหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผมจะกดอัพไปเลยนะครับ นี่ damage 790วง AOE ก็ขยายขึ้นนะครับ แล้วก็จะอัพอีกขั้นหนึ่งเป็น damage 750นะครับ เดี๋ยวไปดูฟิเซอร์กันนะครับว่ามันเป็นยังไง อ๋อฟิเซอร์มันจะเป็นวง AOE กลมๆอย่างนี้นะครับ มันเหมือนสัตว์พอไอ้พวก unit มันเข้ามาในนี้ มันก็จะตีแค่วงนี้นะครับมันจะไม่ตีตามนี้แล้ว อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นผมว่า น่าจะกากลงนะครับเพราะฟิเซอร์ผมเวล80เดี๋ยวผมอัพโจนาธานก่อนครับ ขั้นที่5บวก2,000 damage นะครับ บวก Energy Compression นะครับ ไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ บวก2วิบวก38ระยะ ระยะบวกเยอะมากครับ ตอนนี้ระยะไกลมากเลยครับ เพราะว่าควรวางตรงนี้มากกว่านะ เป็นยิงลำแสงแดงๆออกไปนะครับ บวก ต่อไปบวก10ระยะ บวกกับอีก 1,500 damage ครับอ๋อนี่นะครับ อ๋อฟิเซอร์มันยิงแค่ในวงกลมๆของมันจริงด้วยนะครับ ขั้นที่5บวก 1,500 damage บวกอีก10ระยะนะครับ โอ้ตัวนี้ยิงไกลมากๆเลยนะครับ และแรงด้วยนะครับแต่ตีช้านะครับ เดี๋ยวไปดูฟิเซอร์กันต่อนะครับ buff ตอนนี้ buff อันนี้วงนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับไอ้วงกลมๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรออัพขั้นที่5เลยนะครับ มันน่าจะโดน buff ให้กากลงนะฟิเซอร์ เพราะตอนแรกมันโหดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วงมันกว้างกว่านี้ด้วยนะครับ ไอ้วง AOE นะครับ มันจะขยายใหญ่กว่านี้ครับ มันตีเฉพาะตัวนะครับเอ้ยมันเหมือนเป็น AOE แบบตีเฉพาะ มันน่าจะตีได้ 2-3 ตัวเองนะครับ ตอนนี้ผม ได้อัพฟิเซอร์ยนตันแล้วนะครับตอนนี้ damage มัน 1,100 เขาน่าจะ buff ให้กากลงนะครับ ตอนแรกมันโหดมากๆเลยนะครับ แต่โจนาธานนี่มันวง AOE มันเล็กลงนะครับแต่ยิงไกลมากๆครับ damage 5,040 แล้วนะครับตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเวล80มันจะ damage เท่าไหร่ damage ถ้าเวล80น่าจะ 7,000 กว่าๆนะครับถ้าบวกกับ buff เออร์วินด้วยน่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับน่าจะเป็น 2-3 หมื่นมั้งนะครับ เป็นตัวที่ยิงลำแสงไปแล้วก็ยิงไกลด้วยนะครับ ไม่เป็น AOE แบบฟิเซอร์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการ โจนาธานก็ไปสุ่มกันได้นะครับโกงเลยนะครับผมว่า ข้อเสียมันน่าจะแค่ วง AOE มันเล็กไปนะครับ ใครที่ชอบโจนาธานนะครับ ก็ไปสุ่มกันนะครับผมพูดไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ส่วนตรง การโจมตีแต่ละครั้งตีช้านะ เดี๋ยวตัดไปที่หน้าเกมกันเลยนะครับตอนนี้ตัดมาในเกมนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว โจนาธานโจสตาร์ครับแต่ผมขอดูก่อนว่าผมเรียกชื่อมันถูกหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมน่าจะเรียกผิด อ๋อโจเซฟโจสตาร์นะครับไม่ใช่โจนาธานครับ โจเซฟโจสตาร์ หน้ามันเหมือนเกย์เลยนะครับ แต่ว่า damage มันแรงแล้วก็ ทั้งแรงทั้งไกลนะครับแต่วง AOE มันเล็กนะครับ เหมือนเราต้องวางทางตรงอย่างเดียวนะครับไอตัวนี้ แล้วก็ เป็นตัวที่ ไม่รู้ว่ามันมี4ดาวหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็โซโล่5ดาวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าผมอีโวได้หรือเปล่า แล้วผมมีตัวอีโวไหมก่อนนะ ไม่น่ามีนะครับ เดี๋ยวถ้าผมสุ่มได้ โซโล5ดาวแล้วเดี๋ยวผมจะมา ไอรีวิวนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมจะให้โค้ดทุกคนไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ โค้ดนี้ได้150เพชรแล้วก็ได้300ทองแล้วก็ได้ตัว EXP 5ดาวนะครับ โค้ดที่2ได้150เพชรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะ อาจจะรีวิวเป็นโซโลก็ได้นะครับ ไม่แน่ก็ตัวอื่นนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ